สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่พลทีมงานของพวกเรานะครับได้ปลาตองกรายมาจากลุ่มน้ำสงคราม ซึ่งถือว่าเป็นลุ่มน้ำที่ปลาอร่อยที่สุดในย่านนี้นะครับ ก็เลยตั้งใจกันว่าจะทำลาบเหนียวปลาตองกรายกันนะครับ แต่ด้วยวันนี้พวกเราต้องไป ทำภารกิจมอบเตียงแล้วก็ ที่นอนเป่าลมให้กับผู้ป่วยติดเตียงจำนวนสองรายในพื้นที่นะครับลุงฮองก็เลยขันอาสาที่จะมาเตรียมการต่างๆไว้รอพวกเรานะครับ บ้านลุงฮองอยู่ท้ายหมู่บ้านคำชัยวานนะครับน่าอยู่มากนะครับลุงฮองปลูกผักหวานป่าไว้หลายต้นกำลังทอดยอดนะครับ เลี้ยงควายไว้หลายตัวนะครับเป็นควายงามอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ในภาพอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็มีควายอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ นี่ก็ควายงามอีกตัวราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้อยากให้ท่านผู้ชมมาดูครับตอนนี้กำลังท้องแก่ใกล้ตกลูกเต็มทีนะครับอีกไม่กี่วันก็คงตกลูก แล้วจะมีน้องควายนะครับมาทำเมนูเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชม ในโอกาสต่อไปครับ พอพวกเรามาถึงนะครับลุงฮองก็ เตรียมการอะไรต่างๆไว้ครบถ้วนแล้วนะครับลุงฮองขูดเอาเนื้อปลาตองกรายออกมาเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมที่จะประกอบ อาหารนะครับ นี่คือเนื้อปลาตองกรายนะครับที่ขูดออกมาแล้วนะครับ ท่านรองสันนะครับขันอาสาเป็นผู้ที่จะ ทำลาบเหนียวปลาตองกรายนะครับซึ่งทำยากมากครับท่านผู้ชม ต้องไปโขลกในครกให้ละเอียดนะครับเป็นเนื้อเดียวกันไม่ให้มีก้างไม่ให้มีเนื้อที่มันเป็นก้อนๆนะครับ นี่ป้าคำผองนะครับเจ้าบ้านผู้อารีนะครับคุณนายของท่านสทรัฐวุฒิหรือลุงฮองนะครับ ท่านสทไพรัตน์ก็กำลังเตรียม ข่าตะไคร้นะครับเสื้อสีแดงให้ลุงฮองนะครับ ท่านสทไพรัตน์กับลุงฮองนี่เป็นกุ๊กมือโปรนะครับทำร้านอาหารมาก่อนทั้งคู่เลยนะครับ ลุงฮองกำลังเตรียม ข่านะครับข่าแก่หั่นบางๆนะครับหลังจากที่ท่านรองสันโขกละเอียดแล้วก็เริ่มคนแล้วครับ ท่านสทไพรัตน์ก็กำลังหั่นข่าแก่เป็นชิ้นเล็กๆครับ ลุงฮองก็กำลังหั่นหอมแดงนะครับบางๆนะครับเพื่อไว้ปรุงลาบเหนียวปลาตองกรายครับ ต้องเร่งช่วยกันคนละไม้คนละมือแหละครับเพราะลาบเหนียวปลาตองกรายนี้ทำยากมากแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยครับท่านผู้ชม ลาบเหนียวปลาตองกรายนี้ทำยากมากนะครับหลังจากที่โขลกละเอียดแล้วต้องเอาน้ำอุ่นนี่ครับ มาคนซึ่งต้องใช้ครกกับสากเท่านั้นนะครับคนไปเรื่อยๆจนเหนียวอย่างนี้เลยครับจนเหนียวเป็นตังเมเลยครับถึงได้เรียกว่าลาบเหนียวปลาตองกรายครับ ใช้น้ำอุ่นๆนะครับน้ำร้อนไม่ได้ถ้าน้ำร้อนนี่ เนื้อปลาจะจับกันเป็นก้อนนะครับไม่อร่อยนะครับต้องน้ำอุ่นๆทำลาบจะให้อร่อยนะครับต้องใช้ข้าวคั่วสดใหม่นะครับท่านนายกสมพร รับหน้าที่โขกข้าวคั่วครับผม หัวและหนังปลาตองกรายนะครับมาทำเป็นน้ำต้มปลาร้านะครับแล้วก็นำน้ำต้มนี้ไปคนลาบเหนียวปลาตองกรายนะครับส่วนที่เหลือก็นำมาปรุงรสขึ้นโต๊ะครับ ตอนนี้ทุกอย่างปรุงเรียบร้อยแล้วครับให้ป้าคำผองตรวจสอบเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็จะขึ้นโต๊ะแล้วครับ ท่านนายกสมพรนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใต้กำลังสนใจเครื่องเสียงใหม่ของป้าคำผองนะครับที่เพิ่งต่อมาหมื่นกว่าบาทนะครับเสียงเพราะมากครับท่านผู้ชม นะครับเลยเป็นที่สนใจของพวกเรา ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยครับเสื้อสีส้มนี้พี่พลเจ้าของปลานะครับสวมหมวกในท่านสทเพลินครับ นั่งถัดจากท่านนายกคือท่านสทดิกนะครับ ตอนนี้ป้าผองกำลังแบ่งห่อหมกปลาตองกรายซึ่งนำลาบปลาตองกรายไปทำห่อหมกใบตองกล้วยปิ้งไฟครับ ซึ่งจะทำให้รสชาติยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความหอมกลิ่นใบตองกล้วยและควันไฟครับ อร่อยมากครับท่านผู้ชม วิธีการทำให้สุกอีกวิธีหนึ่งก็คือนำไปตั้งหม้อแล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะครับซึ่งเรียกว่าอ๋อนะครับแต่ว่ารสชาติจะเปลี่ยนนิดนึงเพราะเราต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับ ด้านในจะเป็นสาวๆนะครับกำลังอร่อยอร่อยนะครับครูอ้อผอขนม นะครับ น้องมุ้ยครูแขก ครับ ไหนมีใครกินอะไรบ้างครับ มีใครเอ่ยกินลาบดิบลาบเหนียวปลาตองกรายด้วยผอขนมครับยิ้มแก้มตุ๋ยเชียวคงอร่อยน่าดูครับ ขอบคุณพี่พลที่สรรหาอาหารอร่อยๆมาให้รับประทานนะครับขอบคุณลุงฮองป้าผองเจ้าของบ้านผู้อารีนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ